หมุนไปเรื่อยๆครับ หาหนูน้อยหมวกแดงอีกสักตัวครับ บวกมาพันแปดนะ อ้าว สวยงามครับ มาแล้วครับ หนูน้อยหมวกแดง บวกมาอีกพันเก้าครับ แถมด้วยเกมโบนัสครับ
喜んでくれるかな。
เราได้เข้าทำโบนัสนะครับ อ่า ก่อนอื่นเป่ายิงฉุบกับหมาป่าก่อนครับ เราไปที่กระดาษนะครับ ออกกระดาษก่อน โอ้โห แพ้ไปครับ ไม่เป็นไรครับ ย้ำกระดาษไปอีกครับ อีกรอบนะ สวย ครั้งสุดท้ายหมาป่ายังไม่ได้ออกกระดาษนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปกันไกลเลยครับ สวยงามครับ แบบนี้ได้หมุนฟรีสิบครั้งนะครับ
いでよデスバ
เป็นเกมภาพสวยๆ น่ารักน่ารัก ทางค่าย พี จี Slot นะครับ เกม Hood ปะทะ Wolf ครับ ครั้งแรกครับ ปั๊บ อืม ค่อยมาซาครั้งที่สอง แบบนี้มาแน่นอนครับ จะเท่าไหร่ครับ ห้าพัน นะครับ สวยงามครับ มาอีกแน่นอนครับแบบนี้ ปั๊บ สวยครับ หกร้อยแปดสิบสี่ ครับ ถ้าใครสนใจสล็อตแตกง่ายๆรัวๆแบบนี้ เว็บที่เล่นง่ายจ่ายจริงนะครับ แอดไลน์มาที่ แอท หนึ่งสองสาม เพลย์ เอส วี ได้เลยนะครับ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ มากันต่อครับ วายมา ปั๊บ อืม พันแปด ครับ เล็กๆน้อยๆเก็บไปเรื่อยครับ ปั๊บ โอเคมาครับ หกพันเอ็ด นะครับ สวยงามมากครับ เหลือสามครั้งสุดท้ายนะ แบบนี้ทีเด็ดนะครับ แบบนี้ แบบนี้ เอาดีวะ อ่า สองหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับ ไปกันต่อครับ ปั๊บ อื้อหือ เงียบครับ มาไหมครับ อีกสองครั้งสุดท้ายเนี่ย สวยครับ สามพันหก ครับ ครั้งสุดท้ายของเรานะครับ ปั๊บ โอ้โห เสียดายครับแบบนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ บวกมาอยู่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ